เต็มร้านเลยนะ
อร่อยฝีมือแม่
นี่ครับ
ยำหมูยอกับ
รวมมิตรนะครับนะ
นี่ยำรวมค่ะ
แตงกวานะ
ยำรวมมิตรนะครับ
60 บาทค่ะ
60 บาท
เยอะมากค่ะ
เยอะมากเลยนะ
มาล้วนๆเลยค่ะ ค่ะ
80 บาท
80 บาท
ใส่มะม่วงให้ด้วยนะ
ร้านนี้60 80 100
นี่ครับโอ้โหดูใกล้เลย
แซ่บมากค่ะขอบอก
แซ่บมาก
แซ่บมากนะ
การันตีเลยค่ะ
การันตีอันนี้ชิมแล้ว
ชิมแล้วค่ะ
105 106 105นี่แบบอลังการมากอลังการมาก อะไรเนี่ย
อันนี้รวมค่ะ
โอ้
ไม่อั้นเลย
ไม่อั้นเลย
ไม่ ใส่ไม่อั้นเลยนะรวมแล้ว
ดู มาที่นี่เลย ยำแซ่บเวอร์นะ โอ้นู่นเท่าไหร่80 บาท
80 บาทมาแล้วค่ะ
ดู 80 บาทไปแล้วโอ้
น่ากินมากเลย80
นี่
บาท
อันนี้ของใครบ้าง
อันนี้ของตัวยาว
ตัวยาวมีป่ะถามทีค่ะเซลมอนใส่น้ำปลาร้าไหมคะ เซลมอนใส่น้ำปลาร้าไหมถามลูกค้าที ยำวุ้นเส้น ใส่กระเฉดกุ้งอย่างเดียวแยกน้ำยำ
ครับ
อย่าลืมกด subscribe นะคะที่ช่องคนชากังราว Channel ค่ะ แล้วก็ฝากร้านพี่สาวเราด้วยนะคะที่ร้านยำแซ่บเวอร์นะคะกับพี่เปิ้ลนะคะ
ครับผม ครับผม ยำแซ่บเวอร์ ครับ
ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะคะอร่อยแซ่บเวอร์แน่นอนค่ะ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะครับ หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะ นี่ครับบรรยากาศนะฮะ ลูกค้ารอเต็มหน้าร้านเลยนะ ขายดีมากครับร้านนี้นะ ลูกค้าก็เต็มหลังร้านเลยนะ
เส้นกุ้งอย่างเดียวแยกน้ำจ้าได้แล้วนะคะ วุ้นเส้นยำวุ้นเส้นแยกน้ำยำจ้าใส่กุ้งอย่างเดียวนะคะ
มาเต็มหลังร้านเลยนะ
ไปประมาณ20 กว่าเมนู
อ่ะนี่ได้ละของใครไม่รู้
เปิ้ลไม่เล่นนะเปิ้ลยุ่งอยู่
อย่างเดียวเนาะ ยำวุ้นเส้นกุ้งอย่างเดียวแยกน้ำค่ะ
ยำปลาเซลมอน
กุ้งเดียว
เดี๋ยวมาเอาเนาะ
จ้าจ้า ค่ะก็กินนะคะแป๊บเดียวค่ะ ยำปลาแซลมอนนะคะ
นี่ยิมคำบอกใคร
นี่อะไรนะครับ
ค่ะยำปลาแซลมอนค่ะอันนี้ไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะ
ยำปลาแซลมอน ไม่ใส่น้ำปลาร้า
ยำแซลมอน100 เดียวค่ะ
100 เดียว
อันจ้า ขอจานเลยค่ะ ไม่ต้องค่ะ นิดนึงก็ได้ลองจานมาขอลองจานมานิดนึง
เออเถอะ
นี่
เด็ดมากจริงๆค่ะ
ดูความวุ่นวายของขออนุญาตคุณลูกค้านะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ นี่แม่ค้าคุณเปิ้ล
แซลมอน100 เดียว
แซลมอน100 บาท
ค่ะ
นี่100 เดียวนะ
ไม่ธรรมดาค่ะ
นี่มาเขามาเจอเนี่ย
ค่ะ
แมงดานี่เขาเยอะมากที่นี่เขาขายถูกมากเลยนะฮะเขาขายแค่ ตัวละ80 บาทยำให้ฟรีนะ ปูม้านี่4 ตัว4 เกลือพลอยนะครับ
ค่ะ
ที่นี่ก็อยู่ใน
อันนี้ใส่น้ำปลาร้านะคะ
เรียกว่าอะไรเนี่ย
จ้า
อันนี้คือ หนังหมู
ปลาร้าสูตรพิเศษ
หมูยอ กั้ง ปูจืด หรือปูเค็มก็ไม่รู้นะ
วาซาบิด้วย
แล้วก็ไข่
ซาสนะคะ
แล้วก็นี่นะเขาบอกว่าที่นี่สวัสดีนะครับคิวเซเว่นนะ นี่นะเขาบอกว่าที่นี่อร่อยมากนะเขาเรียกว่าขาหมูสไลด์นี่ใช่ไหม
ใช่
โอ้น่ากินมากเลยเนาะ
น่ากินมากเลย น่าลองครับเมนูนี้
ขาหมูสไลด์นี่ครับ
สไลด์ชิมแล้ว
เท่าไหร่เท่าไหร่
พี่เปิ้ลเท่าไหร่นะ
ค่ะขาหมู100 เดียวค่ะ
100
ใส่เม็ดมะม่วงด้วยนะคะ
นี่ใส่เม็ดมะม่วงด้วยนี่
เม็ดมะม่วงด้วย
เรียกเจ๊เปิ้ลแล้วกันเนาะ
เจเปิ้ล
จริงๆเขาเป็นน้องเราแหละแต่ว่าเราก็เรียกให้เกียรติเขาเนี่ย
ออกดีนะครับเมนู
แซลมอนแซลมอน
จ้า
แซลมอนจะหมดแล้ว ตายแล้ว
เมนูนี้ออกดีมากเลยนะแซลมอนเนี่ย100 บาท
100 บาทเท่านั้นเอง
นี่ก็
ปลาร้าไม่ปลาร้าก็ใส่ได้นะคะ
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีที่เข้ามานะ
เผ็ดไม่เผ็ด
วันนี้มาดูวันนี้ผมแอบมาดูยูทูบเบอร์เข้ามาอะไรกันเยอะแยะมากเลย นี่
ดังใหญ่แล้วร้านนี้นะ
ดังใหญ่แล้วนะคะ
นี่นะคะ
นี่ครับโอ้โหดูใกล้เลย
เด็ดจริงค่ะ
แซ่บมากค่ะคุณขอบอก
แซ่บมาก
การันตีเลย
การันตีชิมแล้ว
ชิมแล้วค่ะ
เอกปักหลักชิมแล้วนะเมนูนี้
ร้านนี้ดังมากเลยขออนุญาตปักหลักมาถ่ายด้วยคนนะครับ
ค่ะ
ยินดีเลยครับ
ไม่ห่วงนะไม่ห่วงนะ
ไม่ห่วงครับไม่ห่วง
นี่ อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่100 เดียวค่ะ
100 บาทเป็นแซลมอนใช่ไหมเนี่ย
ปลาแซลมอน
โอ้ยน่ากินสุดๆโอ้เนี่ย
ตัวยาวยาวตัวยาว
ขอไข่แมงดาเลยค่ะ
อยู่ชลบุรีนะครับวันนี้มาดูเขา ยำกินยำกันนะ
แมงดามาถึง2ตัวเลยรอบนี้
ถ้าเห็น ชากังราวเห็น ปักหลักนี่ก็รู้อยู่นะสายนี้เขาอยู่สายเดินตลาดแล้วก็สายยำแน่ นี่
สวัสดีครับผม
ตัวจริงหล่อมาก
สวัสดีครับ
เนี่ยมาดูแล้วยูทูบเบอร์นะ ต้องตามเข้ามานะชัดหรือเปล่าครับลองคอมเมนต์ให้ผมหน่อยเด้อ สวัสดีทุก
ของน้องคืออะไร
มีตำข้าวโพดมียำหอยนางรมข้างบนน่ะน่าจะใช่
คนไหนเป็น FC ปักหลัก FC
ใช่ป่ะ
ชากังราว
อันนี้ใช่ป่ะ
รับไปดูได้เลยนะครับนี่ลูกค้าเข้ามาจริงๆแล้วลูกค้าก็อยู่ข้างนอกนี่เยอะมากแล้วอยู่ข้างในก็เยอะเลยได้ไปก็เยอะนะ
มาดูได้เลยครับผม
นี่
นี่ครับ เมนูพี่เอกนะครับ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ
เป็นไข่แดง
เมนูพี่เอกนะครับ
กำลังสะออนเขาเรียกว่าสะออนแล้วนะ
ทานที่ร้าน
สะออน แมงดาครับเมื่อกี้เขาต้มกันใหม่ๆขึ้น
ตัวละ 80บาทนะครับ
ขึ้นเมื่อกี้เลยนะ ชัดหรือเปล่าเนาะนะไม่มีใครคอมเมนต์เลยนะดูอย่างเดียวเนาะ
ไปทั้งตัวนะครับ
สวัสดีครับคุณ
มันจัดจาน
G7 มวย2019สวัสดีครับแล้วก็
จานปึ๊ก
สวัสดีครับนิกา
ที่ถ้าเกิดเอาเป็นยำ กุ้งสดกับไข่แมงดาก็ได้ใช่ไหม
เกตแก้วนะสวัสดีนะครับนะ
ได้ค่ะเขียนเลยค่ะหนูทำให้ได้หมดค่ะตามใจ
ดีด้วยนะครับ
ครับ
ลูกค้าค่ะ
ตามใจลูกค้าเลยนะร้านนี้ครับ
วันนี้ผมลืมเอาอุปกรณ์อะไรมาหลายๆอย่างเลยอาจจะไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันเนาะ
ชากังราว
ส่วนคลิปนี้ ได้ดูตั้งแต่เริ่มต้นนะเยี่ยมมากเลยนะน่ากินใช่ครับน่ากิน ก็แม่ค้าใจดีนะ ให้เยอะแล้วของใหม่ของสดนะต้องมาที่นี่เลยนะ
ครับยำเนาะ
ยำแซ่บเวอร์นะ โอ้นนเท่าไหร่80 บาท
80 บาทมาแล้วค่ะ
ดู 80 บาทไปแล้วโอ้
บาท
น่ากินมากเลย80
นี่
บาทนะ
เดี๋ยวนะ
ให้ทั้งตัวให้ทั้งหมดเลย นี่ไปแล้วครับ
กินได้ทั้งตัวไหมครับเนี่ย
อันนี้เรียกว่าหมูย่างเนาะ
กินได้ทั้งตัวใช่นะ
กิน <laughs> ไม่ได้ทั้งตัวนะ
โอ้มีคอหมูย่างมีขาหมูสไลด์ด้วยนะครับ
โอ้ยแมงดาออกรัวๆแมงดาออกรัว
ขาหมูสไลด์นี่100 บาทนะ
เอาอีกแล้วครับ
ของพี่เอาใส่กล่องนะคะวันนี้
เมนูนี้ออกอีกแล้วนะ
ใส่กล่อง นี่ลูกค้าประจำนะ
แมงดาออกอีกแล้วนะ
ๆนี่
บอกว่าวันนี้ขอใส่กล่องนะแสดงว่ามานั่งกินนี่บ่อย
ผมก็อยู่นะวันหนึ่งนะ ที่ผมคุยกับพี่เอกนะว่าวันหนึ่งใช้แมงดากี่ตัวนะพี่เอกบอกประมาณวันละ50-60 ตัว
ไปดูเขาทำแมงดาไปดูตรงนู้นนะ
เดี๋ยวเบิ้ลแซลมอนปลาร้า
นี่พอดีไลฟ์สดนะชื่อช่องอะไรนะอีกทีนึง
เพิ่มเหรอคะ ปลาร้าแซลมอน
แม่แอน Channel นะ
ปลาร้าแซลมอนเพิ่ม
ปักหลัก Channel นะครับ
ส่วนมากจะเป็น YouTube แนวไหนเอ่ย
ทำสลับกับหน้าร้านด้วยนะค่ะค่ะ
แนวทั่วไปฟรีสไตล์ กินด้วยไหมกินโชว์ได้ไหม
ขอเลยค่ะก็ปูม้ากับยำรวมมิตรอีกสอง
เอากินบ้าง โอ้ถ่ายตามตลาดนัดเนาะ
ค่ะแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวสลับบิลให้เบิ้ลทำสลับจ่ายสลับบิลค่ะแป๊บนึงค่ะ
โอ้ ทุกอย่าง ครับ subscribe ก็เยอะเลยนะ เนี่ยครับแล้วก็นี่ก็คือ ชากังราวนี่ตัวจริงเขาหล่อมากเลยนะถ้าดูในกล้องของ
พร้อมจัดจานเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เขาเนี่ยเขาจะตัวเล็กๆไอตัวใหญ่ๆแล้วจะมาดูตัวจริงเนี่ยอย่างหล่อเลย เดี๋ยวขออนุญาตดูแม่ค้าหน่อยนะโอ้โห
ว่าเลย
แม่ค้าโดนลุมแล้วตอนนี้
เมนูที่ออกดีมากเลยนะ
มาตั้งแต่4:30ไม่ได้หยุดเลย
ไข่แมงดานะ นี่ครับ
แมงดาออกอีกแล้วเหรอโอ
ออกไปแล้วครับ
แมงดาอีกแล้วแมง้ดารัวๆครับ
แมงดารัว
แมงดา 80 บาท
ร้านนี้
ได้ข่าวว่าตั้งชื่อว่าอะไรนะแมงดาอะไร80
80ค่ะ
บาทอ่ะ
เดี๋ยวนะผมลืมแล้วเอ้ยแมงดา80 บาท
อุ้ยแมงดา80 บาท สมอะไรนะ สมนกนะฮะอ๋อสวัสดีนะครับน่ากินมากครับ
อันนี้ไข่แดงใส่หนวดหมึกอย่างเดียวค่ะ
สวัสดีนะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวทำให้ดู
โอ้ร้านนี้เขาของกินน่ากินทุกอย่างนะ
อ่ะลวกเลยค่ะลูก
ขออนุญาตเพื่อนๆนะครับอาจจะมีเสียงผมติดในช่องไม่เป็นไรเนาะ
ค่ะ ค่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
คนไหนมีมุกอะไรก็ปล่อยออกมาเลยนะครับ
ได้ครับ
ผมก็อยากจะดูด้วย
ช่วยมาพากใน
ช่วยมาพากในช่อง
ช่องให้หน่อยนะ
เราก็ขี้เกียจคุยเนาะ
อันนี้ใส่กล่องไหมคะลูก3อย่างใส่
อันนี้คือ ขออนุญาตหยุดเสียงแป๊บนึงให้เพื่อนๆคุยกันบ้างนะครับ
ไข่แดง
โอ้น่ากินจริงๆ
นี่ค่ะยำไข่แดงใส่หนวดปลาหมึกอย่างเดียวค่ะ
หมึกไข่แดง
แล้วแต่ลูกค้าสั่งเลยนะ
ค่ะ 80ค่ะใช่ค่ะ80 บาท
ใครยังไม่ได้กินข้าวนี่ รีบหาของมากินเลยนะครับเพราะว่า
ยำปูม้านี่
โอ้โหของน่ากินทั้งนั้นเลยตอนนี้ลูกค้าอยู่ตรงนั้นก็รู้เต็มร้านแล้วข้างหน้าร้านของบ้านก็เยอะ
เก็บไปแล้ว หนูให้เฮียไปก่อนหน้านี้แล้ว
กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องจีนให้ติดตามด้วยนะครับ
เต้นไว้ไหน
แต่ได้ยำปูม้า
ขออนุญาตย้ายประมาณ
ยำปูม้า
สัก
ค่ะ
5 นาทีเนาะ
เห็นไหม แม่
พี่เปิ้ลใส่ปูม้าไม่ยั้งเลยนะบอก
ใช่
ครับ
มา อุ้ย
โอ้ย
น่าจะมีคนถ่ายบ้างนะ เดินชนเหล็กต้องโป๊กเลย
หนูถ่ายไม่ทัน
เสียดายจังเลย
ถ่ายไม่ทันนี่
ขำกิ้งเลยตอนนี้หัวปวดแล้วครับ
หัวปวดแล้ว
นี่ค่ะ80 บาทยำปูม้าล้วนๆเลยค่ะ
80 บาท
ใส่มะม่วงให้ด้วย
ร้านนี้60 80 100
100 120
120 105 106
105นี่แบบอลังการมาก
อลังการมาก อะไรเนี่ย
อันนี้รวมค่ะ
โอ้โห
ไม่อั้นเลย
ไม่อั้นเลย
ใส่ไม่อั้นเลยนะรวมแล้ว
เอาเห็ดเอาเห็ดเอาให้เขาอีกเอา
แซ่บไม่อั้นนะ
ไม่พอครับที่นี่ร้าน
มะนาวหอมมาก
มะนาวสดมีคั้นกันตรงนี้เลย
มะนาวหอมมากเลย
ยำไข่แมงดานะคะ ไข่ทะลักเลยนะคะทุกคน
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีนะครับยำอร่อยฝีมือแม่
นี่ครับ
ยำหมูยอกับ
รวมมิตรนะครับนี่ครับ
นี่ยำรวมค่ะ
แตงกวานะ
ยำรวมมิตรนะครับ
60 บาทค่ะ
60 บาท
เยอะมากค่ะ
เยอะมากเลยนะ
เดี๋ยวเราคอยดูไหมครับผมสไลด์นะเขาบอกว่า
ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปเราจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ
หอยนางรมกุ้งสดของใครเอ่ยลูก
แมงดาเนาะ80 บาท
แมงดา 80บาท
หอยนางรมกุ้งสดของใครคะ
เดี๋ยววันนี้ผมอยากจะลองไอ้เนี่ย
เบน
เกาเหลาหมูกรอบเมนูใหม่วันนี้
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ